ผมถามกันตรงๆเลยนะครับว่าตอนนี้ยังมีใครใช้ Memory แปด กิกะไบต์ อยู่ไหมฮะในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวผมนะครับผมบอกตามนี้นะครับผมคิดว่า แปด กิกะไบต์ เนี่ยยังคงเพียงพอนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปซึ่งก็คือทั่วๆไปนะครับการเล่นเน็ตอะไรอย่างเงี้ยดู YouTube ทีละแท็บแบบไม่ได้ multitask มากเพราะปัจจุบันเนี้ยพวกคอนเทนต์อะไรต่างๆมันก็มีขนาดใหญ่ขึ้นความต้องการ Memory มันก็สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น แปด กิกเนี่ยยังพอถ้าคุณไม่ทำงาน multitask อะไรนะครับแต่ถ้าคุณจะเริ่ม multitask เนี่ยผมแนะนำว่าขยับไปเป็น สิบหก กิกจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมเพราะว่าคุณจะไม่เจอปัญหาแบบแรมเต็มอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือคนทั่วๆไปนะแต่ว่าถ้าคุณแบบว่าอยากจะทำงานตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ยผมแนะนำว่าก็ควรจะเป็นระดับ สามสิบสอง กิกไปแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือฝั่ง Windows นะฝั่ง Mac นะครับก็เหมือนว่าจะอัพมาตามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Mac เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือน Windows นะครับปัจจุบันนี้ Apple Computer เนี่ยเขาขายแบบเป็น Unified Memory นะครับประมาณว่าจะเป็น MacBook Mac Mini หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็น Memory อยู่บนชิปข้างๆ ซี พี ยู ทั้งหมดนะครับไม่ใช่มาถอดใส่เหมือนของฝั่ง Windows ได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณจะซื้อ Mac สักเครื่องเนี่ยคุณต้องดูเลยนะครับว่าจะใช้แรมเท่าไหร่เอามา คำนวณดูเลยนะว่าคุณต้องการแค่ไหนเพราะว่าคุณไม่สามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้นะครับว่าอุ๊ยซื้อแปดไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นสิบหกอันนี้ไม่ได้นะครับคุณต้องซื้อสิบหกตั้งแต่แรกหรือว่าประมาณไหนก็ได้ที่คุณต้องการตั้งแต่แรกว่าอย่างนั้นก็ได้ซึ่ง Base RAM หรือว่า RAM ขั้นเริ่มต้นของเครื่อง Mac เนี่ยตั้งแต่เป็นปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ขึ้นมาแล้วมั้งจนกระทั่งยุค Mac เอ็ม วัน นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับมันคือ แปด กิกะไบต์ นะครับแปดเนี่ยให้มานานมากๆแล้วนะครับแต่แปดของเขาไม่ได้เหมือนกับแปดของฝั่ง Windows นะเขาเป็น Unified Memory เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกชิป M ทั้งหลายนะครับที่เป็น Unified Memory การเข้าถึงอะไรต่างๆก็จะเร็วกว่าและการจัดการ Memory มันก็จะไม่ได้เหมือนกับของฝั่ง Windows ซะทีเดียวนะครับส่วนตัวผมเองนะครับเล่าให้ฟังกันนิดนึงนะครับว่าผมเองก็เคยใช้ Mac mini ที่มี RAM แปดนะครับแล้วก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ค่อยโอเคเพราะว่าในการ multitask เยอะๆเนี่ยมันจะเริ่มมีการ swap memory ละก็คือเป็นการเอาตัวพื้นที่ของ เอส เอส ดี อะไรต่างๆมาทำงานเป็น Memory แทนเพราะว่า RAM แปด กิกของมันเนี่ยเต็มไปแล้วแบบนี้ก็อาจจะเจอการหน่วงการกระตุกอะไรบ้างเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ workload หนักๆสำหรับคนทั่วไปเนี่ยอาจจะ แปด กิกพออยู่นะครับแต่ว่าสำหรับ Apple เอ็ม ทรี เนี่ยมีข่าวออกมานะครับว่าจะมีการอัปเกรดทั้งไอตัว Base RAM ก็คือ RAM เริ่มต้นแล้วก็ในส่วนของ RAM รุ่นท็อปนะครับโดยที่ข้อมูลตรงนี้ออกมาจากนาย Mark Gurman นะครับคนเดิมนะครับก็คือเป็นคนที่ปล่อยข่าว Apple อยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็น iPhone Mac หรืออะไรก็แล้วแต่นายคนนี้อยู่ข่าวประจำ Apple นะครับเขาบอกมาว่า Apple เอ็ม สาม เนี่ย เอ็ม ทรี ชิปที่จะเปิดตัวในช่วงประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยฮะมันจะมีการอัปเกรด Memory ขึ้นมานะครับมีตัวเลือก RAM สามสิบหก กิกแล้วก็ สี่สิบแปด กิกในส่วนของ เอ็ม สาม ธรรมดาไม่ต้องมา Pro ไม่ต้องมา Max อะไรนะครับส่วนตัว Max เนี่ยฮะก็จะสามารถใส่ RAM ได้ที่ สี่สิบแปด กิกะไบต์เลยนะครับแต่ตัวที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยครับตัวเริ่มต้นที่คนส่วนใหญ่ใช้นะครับจะมีการเริ่มต้น RAM ที่ สิบสอง กิกะไบต์ไม่ใช่ แปด กิกอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นยุค แปด กิกหรือว่ายุคเลขตัวเดียวจบแล้วแหละภายในปีนี้ ไลน์ Apple เอ็ม สาม ที่เปิดตัวในช่วง October สองพันยี่สิบสาม หรือว่าเดือนตุลาคมเนี่ยฮะมันจะมาเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้มีการอัปเกรดหลักๆก็คือในเรื่องของ RAM ด้วยนะครับ โดยที่ตระกูล เอ็ม สาม ทั้งหมดเนี่ยฮะก็จะรองรับการใช้งาน Memory สามสิบหก กิกะไบต์ กับ สี่สิบแปด กิกะไบต์ ด้วยในตัวบนนะครับ อาจจะเป็นพวก เอ็ม สาม Max อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับก็คือตัว เอ็ม สาม ธรรมดาที่คนส่วนใหญ่ใช้เนี่ยครับเพราะว่ามันจะอยู่ในรุ่นของ MacBook ทั่วๆไปนะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในพวก Mac mini รุ่นเริ่มต้น Base Model อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะไม่มีแบบเลขตัวเดียวอีกต่อไปนะ จะเริ่มต้นที่ สิบสอง กิกะไบต์ เป็นแบบ Base RAM เข้ามาแทนนะครับ แล้วก็เป็น สิบสอง กิกะไบต์ แบบ Unified Memory ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ตั้งแต่ยุค เอ็ม วัน ตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นที่เป็น Intel ที่ Apple เนี่ยจะยอมให้ Memory เข้ามาเพิ่มเติม หลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่า Apple เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะงกในเรื่องของฮาร์ดแวร์ เพราะว่าตัว Base Model เนี่ยให้แรมมา แปด กิก ถ้าคุณจะอัปเกรดเป็น สิบหก กิกเนี่ยคุณต้องเสียตังค์เพิ่มแบบอีกมากโขเลยนะครับ อันนี้แหละฮะก็น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับใครหลายๆคน เพราะว่า แปด กิกที่ไม่พอเนี่ยมันจะเพิ่มเติมเป็น สิบสอง กิกแล้ว ซึ่งตัวเลข สิบสอง กิกเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมเลยนะ เพราะจากการที่ผมใช้งานมาเนี่ย ผมลองใช้ แปด กิกของไอ้ Mac เอ็ม ทู มาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่พอและปริ่มๆไปนิดนึง ส่วนพอผมใช้เป็น สิบหก กิกเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรหนักๆนะครับ แทบไม่ได้ใช้ สิบหก กิกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนทั่วไปผมคิดว่า สิบสอง กิกเนี่ยเป็นตัวเลขที่ดีนะครับกำจัดความปริ่มของ แปด กิก ในขณะที่ยังคงกำจัดพื้นที่ด้านบนที่ไม่ได้ใช้ของ สิบหก กิกไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นข่าวจริงหรือเปล่า แต่เป็นเพียงแค่ข่าวหลุดข่าวลือออกมาเฉยๆนะครับ แบบนี้ก็แปลว่าฝั่ง Windows ก็น่าต้องขยับแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้า Apple ที่ขึ้นชื่อเรื่องการงกแรม แต่ว่าการงกแรมของเขาก็สามารถใช้งานได้อีกแบบหนึ่งนะ มันไม่ได้เหมือนแรม Windows นะ ก็ต้องว่าไปตามนั้นในความเป็นจริงนะครับ ใน Apple งกแรมเนี่ยเขาอัพขึ้นไปเป็น สิบสอง กิกแล้วฝั่ง Windows ถ้ายังจะให้ แปด กิกมาอยู่ในพวกโน้ตบุ๊กราคาแบบ สองหมื่น ขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ได้น่าสนใจใช่ไหมผมคิดว่าพอ Apple ขยับแบบนี้ฝั่ง Windows ก็ต้องขยับเพิ่มเติมขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่ว่าฝั่ง Windows เนี่ยอาจจะต้องขยับขึ้นไปเป็น สิบหก กิกเลยนะครับเพราะว่าในส่วน Apple เนี่ย สิบสอง กิก Unified Memory เนี่ยมันเป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับ RAM แถวนะครับ ถ้า RAM แถวใส่แบบ แปด กิกอันนึงนะครับ แล้วก็ สี่ กิกอันนึงเป็น สิบสอง กิก มันก็จะดูไม่ได้เหมาะสมใช่ไหมก็เลยคิดว่าน่าต้องเป็น แปด สองแถวเลยมากกว่าฮะและนอกจากตัว Memory นะครับ ในสเปคของรุ่นบนๆอย่างเช่น เอ็ม ทรี Ultra เนี่ยก็น่าจะมากับ สามสิบสอง core แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยประกอบไปด้วย ยี่สิบสี่ P core หรือว่า High Performance Core นะครับ แล้วก็ แปด E core หรือว่า Efficiency Core นั่นเองนะครับ ก็เป็น processor แบบ Hybrid เหมือนกันนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดขึ้นมาทุกรูปแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝั่ง processor เองหรือว่าฝั่ง Memory เองนะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่าการที่เขาเปิดตัว Apple เอ็ม ทรี หรือ เอ็ม สาม เข้ามาเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ใน เอส เค ยู หรือ Product ตัวไหนก่อนนะครับ เพราะว่าจากตอนที่แล้วเนี่ยมันก็มาในตัวของ MacBook Air ก่อนแล้ว Mac mini เนี่ยมันก็ตามมาทีหลังนะสำหรับยุค เอ็ม สอง นะ ตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเหมือนกันเพราะว่า Apple เอ็ม ทู เนี่ยในตัว Mac mini เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ อันนี้ก็คาดว่าอาจจะยังไม่ได้มาในตัว Mac mini อาจจะเข้าในตัว MacBook Air ก่อนจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ แล้วทำไมผมถึงมาเล่าข่าวในฝั่ง Apple นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าคือเราไม่ได้เอ็นเอียงฝั่ง Windows หรือว่าฝั่งไอ้ Mac โอ เอส อะไรแต่อย่างใด แต่ว่าผู้ใช้งาน Mac โอ เอส เนี่ยมีจำนวนมากขึ้นนะครับในช่วงหลังนี้นะครับ และผมก็ยังแนะนำนะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ยังหาคอมพิวเตอร์ที่แบบว่าเอ่อสเปคแล้วก็หน้าตาดีด้วยสเปคดีด้วย แล้วก็การใช้งานอะไรต่างๆดีด้วยเนี่ยในงบประมาณที่เหมาะสม ปัจจุบันนี้ Apple ไม่ใช่แบรนด์ที่แพงน่าเลือกต่อไปแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าสินค้าของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Mac mini หรือว่า MacBook Air ตัว Base Model MacBook Pro ตัว Base Model เนี่ยมันสามารถสู้ในเรื่องความคุ้มค่าของฝั่ง Windows ในงบประมาณใกล้ๆกันได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพของ Apple M Series บวกกับการ Optimization ของ Ecosystem ของเขาแล้วเนี่ยคุณไม่ควรจะมองข้าม Apple เลยฮะ